โอเคครับเดี๋ยวขอถามเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับด้านปรัชญาบ้างอะไรเงี้ยครับเผื่อแบบ
อืม ครับ
คือผมมีความสงสัยเกี่ยวกับตัวตัวปรัชญามามานานแล้วว่า จริงๆเรานักปรัชญาหรือว่าคนคนที่ศึกษาปรัชญาเงี้ยครับจบมาจะนอกจากเป็นอาจารย์แล้วจะเป็นอะไรได้อีกครับ
อืม คือเป็นอะไรได้ทุกอย่างที่คุณอยากจะเป็นในในสิ่งที่คุณ จะเรียกไงสนใจและต้องการจากในนะมันก็มีอย่างเช่นใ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 นต่างประเทศเนี่ยคนที่จบปรัชญาไม่ได้เป็น professor อาจจะเป็นนักวิจัยเป็นคนเอ่อคอลัมน์นี้จนไปถึงเอ่อ hedge fund manager ก็มีคือคือมันมันมันมีมาคือปรัชญาโดยตัวมันเองเนี่ย คือปรัชญามันไม่ได้มีประโยชน์ด้วยตัวมันเองหมายความไงปรัชญามันไม่ใช่ชุดของวิชาความรู้แบบสถาปัตยกรรมไม่ใช่งานฝึกฝนในแง่ของของเครื่องมือ แต่ปรัชญามันเป็นเรื่องของการบ่มเพาะทางความคิดที่จะทำให้คนเอ่อมีแนวทางหรือ tackle ความคิดหรือสามารถที่จะไปใช้สติปัญญาของตนเองไปพิจารณาในเรื่องต่างๆเป็นแง่มุมต่างที่ไปทำให้ทักษะของความรู้ความเข้าใจหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมัน ชัดเจนขึ้น เช่นสมมติมันมีมันมีคนที่จบปรัชญาคนหนึ่งเนี่ยไปเป็นผู้จัดการเอ่อ mutual fund อันหนึ่งที่ที่ดังมากของอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าเขาสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเขาเขาประสบปัญหาหรือทางตันทางความคิดเนี่ยสุดท้ายแล้วปรัชญาช่วยเขาในแง่คือเขาคือช่วยเปิดมุมมองทางความคิดในสิ่งที่ในสิ่งที่เขาพยายามคิดต่อหรือพยายามจะหาคำตอบหาทางออกให้พูดอีกอย่างหนึ่งคือปรัชญาไม่ใช่เรื่องของความรู้แต่ปรัชญาคือเรื่องของการพัฒนาศักยภาพทางความคิดที่มีสื่อกลางคือความรู้เป็นเป็นตัวเดินทางความคิด เช่นทำไมการเรียนปรัชญาทำไมต้องเรียนเท็กซ์ของทางปรัชญาจำนวนมากของนักคิดคนนั้นคนนี้เราไม่ได้เรียนว่านักคิดเหล่านี้คิดว่าอย่างไรอันนั้นเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ความคิดประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาแต่เราเรียนว่าไอ้ที่เขาคิดเนี่ยเขาคิดอย่างไรแล้วมันทำให้เราเอ่อเรียกไงเบิกเบิกปัญญาของเราอย่างไรเบิกสติปัญญาของเราให้ให้ให้เปิดกว้างให้เปิดเห็นอย่างไรในสิ่งที่เราจะกำลังคิดดูมุมมองและวิธีการคิดหรือกระบวนการคิดตรงนี้ออกมาอย่างไรอันนี้คือพื้นฐานของปรัชญา นี้แต่ทีนี้เนื่องจากในในสังคมสมัยใหม่เนี่ย เมื่อมันมีกระบวนการ institutionalize ความรู้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนมีหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยฉะนั้นการเรียนจบหรือว่าการเรียนต่อไปถึงจบปริญญาเอกมันจึงกลายเป็นขั้นตอนหรือกระบวนการบางอย่างที่คุณคุณ ฝึกฝนคนให้ไปอยู่ในวิชาชีพอันนี้ ฉะนั้นคนที่จบปริญญาเอกทางด้านปรัชญาเนี่ยในแง่สิ่งที่มันสอดคล้องหรือสอดรับกลับมากับตัววิชาชีพคุณก็กลับไปเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย เพราะมันเป็นความต่อเนื่องของของการทำงาน ในแง่ที่ว่ามันมีมันเป็นวิชาชีพ อาจจะเป็นวิชาชีพไม่กี่กี่วิชาชีพที่คนจบด้านนี้เนี่ยสามารถที่จะดำเนิน กิจกรรมทางปรัชญาได้อย่างต่อเนื่อง ของผมพูดอย่างนี้แล้วกัน
ครับทีนี้อยากถามคำถามเกี่ยวเรื่องปรัชญากับศาสนาพุทธบ้างคือเหมือนผมเคยอ่านหนังสือมาว่าจริงๆแล้วบอกว่า ปรัชญาตะวันตกกับศาสนาพุทธนี่มันมันพูดคนละเรื่องกันนี่หรือว่ามันมันไม่ไม่
คือคือสารภาพว่าผมไม่รู้ปรัชญาพุทธหรือปรัชญาตะวันออก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้คือปรัชญากับศาสนาเนี่ยมีเป้าหมายที่ต่างกัน
ครับ
เป้าหมายของศาสนาเนี่ยคือการพยายามให้คำตอบกับชีวิตบนพื้นฐานของศรัทธา แล้วก็ ศรัทธาเหตุผลทางศาสนา ผมใช้เหตุผลทางศาสนาในการให้คำตอบกับชีวิต ในขณะที่ปรัชญาเนี่ยเปิดพื้นที่ปลายเปิดของคำถามที่ถามกลับมา ในแง่ของของผู้นั้นเพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นหรือ reach out สิ่งที่เรียกว่าสติปัญญาหรือ wisdom ของผู้นั้นเอง พูดอีกอย่างหนึ่งปรัชญาเป็นเรื่องปลายเปิด เปิดให้เรา เข้าถึงสติปัญญาของเราเองในกระบวนการเรียนรู้หรือกระบวนการฝึกฝนทางปรัชญา อันนี้คือจุดที่ต่าง และปรัชญาไม่ได้มีเป้าหมายซึ่งการแสวงหาความรู้ แต่ปรัชญามีเป้าหมายในแง่ของการ พยายามที่จะ เข้าถึงสติปัญญาของตนเองในการไต่ตองในการคิดเรื่องต่างๆ ผ่านสื่อกลาง ของสิ่งที่เรียนสิ่งที่อ่าน อันนี้คือจุดที่ต่าง และอีกอันหนึ่งคือปรัชญาคือเรื่องของกระบวนการให้เหตุผลการใช้เหตุผลในการหาคำอธิบายหรือสร้างคำอธิบายเพื่อที่จะได้มาซึ่งคำตอบ แต่ไม่ได้หมายว่าปรัชญาหาคำตอบ แต่ว่ากระบวนการให้เหตุผลนำมาสู่คำตอบ พร้อมๆกับถามคำถามในสิ่งที่เราพยายามจะให้เหตุผลเหล่านั้นมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ผมว่านี่คือเนื้อหาที่ใหญ่ขณะที่ศาสนาเองมันโยงในเรื่องของศรัทธาและความเชื่อ อันนี้อันนี้คือโจทย์ที่ใหญ่ โจทย์ที่แตกต่าง
นี่อยากโยงเข้าไปถึงเรื่องสังคมการเมืองอะไรเงี้ยครับมันมีปรัชญาอะไรที่จับ จับตัวเอ่อนิยามสังคมการเมืองบ้านเราหรือว่ามัน กำลังนำไปสู่อะไรได้บ้างครับในแง่คิดปรัชญา
คือผมคิดว่าเยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของปรัชญาสังคมและปรัชญาการเมือง หรือแม้แต่โจทย์ทางจริยศาสตร์ที่พยายามจะพูดถึงสิ่งที่พึงจะเป็นสิ่งที่ควรจะเป็น หรือพูดถึงบรรทัดฐานของสังคม หรือว่าแนวทางในแง่ของการที่จะ เราจะอยู่ร่วมกันหรือว่ามีชีวิตอยู่สังคม และรวมไปถึงคุณค่าพื้นฐานต่างๆ ที่ทำให้สังคมเป็นสังคม เช่น เวลาเราพูดถึงสังคมการเมืองที่ดีเนี่ย โจทย์ทางปรัชญาถามคำถามพื้นฐานอย่างเช่นความยุติธรรมคืออะไร ถามคำถามพื้นฐานว่าความเสมอภาคเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมในความเป็นมนุษย์ของคนในคำถามทางปรัชญาพวกนี้มันมันมันหล่อหลอมอะไรมันหล่อหลอมให้คนคิดถึงแนวทางหรือวิถีทางที่จะให้คำตอบว่าโอ้ตกลงแล้วเนี่ยเราจะอยู่ร่วมกันยังไงหรือทำให้สังคมเป็นสังคมได้ยังไงอันนี้คือคือคือโจทย์ทางคุณค่าที่ปรัชญาโพจะตั้งให้กับวิธีเราคิดถึงหรือมองสังคมโดยรวม ปรัชญาอาจจะไม่ได้ให้เครื่องมือที่คุณไปจัดการระเบียบสังคมอย่างไรนั่นไม่ใช่หน้าที่ของปรัชญาแต่ว่าอย่างน้อยปรัชญาให้แนวทางอย่างที่คุณจะคิดถึงเครื่องมือคิดถึงแนวทางคิดถึง หลักการบางอย่างที่คุณจะเป็น วางเป็นรากฐานที่ทำให้สังคมเป็นสังคมเพราะไอ้คำถามพื้นฐานที่ปรัชญาหรือคุณค่าพื้นฐานที่ปรัชญาพยายามพูดเนี่ยมันเป็น หลักการเบื้องต้นที่เราจะคิดถึงสังคมการเมือง
แล้วอย่างปรัชญาที่มันอยู่ดีมันก็ผุดผุดขึ้นมาเรื่อยๆในสังคมบ้านเราเงี้ยมันมีอันทั้งแบบน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถืออย่างเงี้ยครับเราจะมีการตัดสินใจอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ว่าที่มันผุดขึ้นมานี่สารภาพเพราะว่าผมสำหรับผมเนี่ยคือส่วนหนึ่งมันการสุดท้ายแล้วสังคมหรือคนที่อ่านเองคัดสรรได้ด้วยตัวเองอย่างเช่นแนวความคิดบางอันมันอาจจะสมเหตุสมผลหรือเปล่าอาจจะสมเหตุสมผลคุณคนอาจจะเชื่อคนอาจจะยอมรับบางอันอาจจะไม่สมเหตุสมผลก็มันก็ตกไปเป็นเรื่องกระบวนการให้เหตุผลกระบวนการไตร่ตรองด้วยเหตุผลของแต่ละคนไอ้พวกนี้ผมคิดว่าอันนี้ผมตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยอันไหนดีกว่าเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณจะเลือกคิดว่าอันนี้เนี่ยมัน justify กว่ากัน
แต่เหมือนสังสังสังคมบ้านเราก็ไม่ได้จัดจัดแบบ
ผ่านเหตุผล
คิดแบบมีเหตุมีผลคือจะคล้อยตามกันไปก่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
คือนี่ผมตอบไม่ได้นี่ถ้าจากมุมของปรัชญาเนี่ยผมตอบตอบได้อย่างเดียวก็คือว่า พื้นพื้นฐานของความคิดทั้งหมดเนี่ยมันวางอยู่บนความกระบวนการ นี่ไงสืบค้นด้วยอย่างมีเหตุมีผลเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของ เอ่อผมผมเรียกมันว่า aestheticization of politics คือการเหมือนมาทำให้เหมือนยอมรับรับรู้รับทราบในสิ่งต่างให้เป็นเป็นไปเหมือนเหมือนผ่านการรับรู้ผ่านกระบวนการ ซึมซับ ในแง่สิ่งที่คิดที่เชื่อไปแนวทางเดียวกันซึ่งนั่นไม่ใช่ ปรัชญา ถ้ากระบวนการทางปรัชญาจะเป็นกระบวนการที่ทำให้คุณต้องไตร่ตรองได้ด้วยอย่างเช่นบางแนวคิดผมก็ยอมรับบางที่ผมไม่ยอมรับแม้ว่าไอ้สิ่งที่ผมยอมรับอาจจะเป็นกระแส ชนกลุ่มน้อยหรือแนวคิดที่เป็นชายขอบแต่ว่ามัน just มันมีสมเหตุสมผลมัน justify พอผมก็ยอมรับ หรือแนวคิดบางอันผมไม่ยอมรับก็ด้วยเหตุผลที่ผมพยายาม อธิบายหรือให้คำอธิบายหรือว่าทำไมผมปฏิเสธประเด็นหรือแนวคิดต่างๆเหล่านี้
อืม
อันนี้คือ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 เรื่องพื้นฐานที่สุดที่ปรัชญาให้ทุกคนสามารถก็ปรัชญาเชื่อว่าทุกคนมีเหตุมีผล ทุกคนสามารถคิดได้ด้วยตนเอง ไม่มีใครมาครอบงำใคร ไม่มีใครมาเอ่อชักจูงให้ไปในทางนั้น นอกจากแต่ละคนไกด์ด้วยมีเหตุผลมีกระบวนการคิดที่เป็นแนวทางที่ตัวเองไต่ตองอย่างอย่างอย่างสมควรแล้ว
อย่างทีนี้ปรัชญาในเมื่อมันเป็นเรื่องของความคิดอะไรเงี้ยครับเราควร จะสอนเด็กตั้งแต่เล็กๆเลยหรือเปล่า
คือ พูดยากในสังคมนี้เพราะเราไม่ได้มีธรรมชาติ หรือเราไม่ได้มีวินัยในแง่ของการ หรือขนบในการเรียนรู้ ที่เปิด ให้การแลกเปลี่ยนทางความคิด คือคือในสังคมผมเห็นด้วยที่จะมีการเรียนการสอนในในในตั้งแต่เด็กเล็ก แต่ผมไม่เห็นด้วยในวิธีการหรือกระบวนการที่การเรียนการสอนแบบการศึกษาไทยในเรื่องหนึ่งเพราะว่าการศึกษาไทยส่วนมากมันคือเรื่องของการท่องส่วนด้านหนึ่งมาจากเรื่องของการท่องจำท่องให้รู้แต่ไม่ได้ท่องให้คิด และสองเอ่อเราคิดการศึกษาบนพื้นฐานของ utility หรือ utilitarian บางอย่าง คือเรามองในแง่อรรถประโยชน์นิยมของการศึกษาเพื่อเป็นบันไดต่อในสิ่งต่างๆ ถ้าเรามองการศึกษาบนพื้นฐานของการกระบวนการบ่มเพาะ หรือการสร้างสิ่งที่ว่า educate person คนที่มีการศึกษาคนที่มีความรู้เนี่ยพร้อมที่จะแสวงหาความรู้ พร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะแสวงหาสิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนปรัชญามันเป็นสิ่งที่เสริมสิ่งที่ช่วยอย่างมาก ในสังคมตะวันตกจำนวนหนึ่งเนี่ยปรัชญาการศึกษาพื้นฐานที่สุดคือการคิดว่าเราจะสร้างหรือเราจะทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นบุคคลที่มีความรู้อย่างไร ดังนั้น พอการคิดหรือการสร้างแบบนี้เนี่ยมันตอบโจทย์อะไรมันตอบโจทย์สุดท้ายแล้วมันดีไซน์ลักษณะที่พึงจะเป็นที่มนุษย์ที่มีการศึกษา มีพึงจะเป็นเรียนรู้ในแง่ของการบ่มเพาะคุณค่าทางวัฒนธรรมผ่านในเรื่องของสุนทรียศาสตร์ผ่านในเรื่องของรสนิยม มันมันนี่คือการบ่มเพาะแน่นอนมันก็เรียนรู้ปรัชญาวรรณกรรมสิ่งคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เพื่อการที่คุณรู้วิธีคิดสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ความคิดหรือสอบครับคือคือมันมันเป็นมันเป็นแพ็กเกจที่มาด้วยกัน ซึ่งในสังคมไทยมันไม่ได้เกาะคิดพวกนี้บนพื้นรากฐานของการศึกษา เราคิดในรากฐานและการศึกษาบนพื้นฐานว่าอ่ะโตขึ้นจะเป็นอะไรโตขึ้นจบแล้วจะทำอะไร เป้าหมายในชีวิตอยู่ตรงไหน คุณจะทำอาชีพอะไรทำอาชีพนี้ จะได้หรือเปล่าจะรวยหรือคือสุดท้ายแล้วคุณผลักให้การศึกษาเป็นเครื่องมือ และเป็นคือการศึกษาเป็นเป็น utilitarian น่ะเป็นเป็น utilitarian ในแง่ที่ว่ามันคือคุณมองอรรถประโยชน์ของของอันนี้เพื่อนำไปสู่เป้าหมายอื่น นั่นคือตัววิชาชีพ ฉะนั้นสิ่งที่เรียนในระดับมหาลัย มันไปตอบสุดท้ายแล้วไปตอบโจทย์อะไรตอบโจทย์ว่าคุณจะเป็นนักบัญชีอย่างไร เป็นสถาปนิกอย่างไร บนพื้นฐานของการฝึกฝน เทคนิค และ ฝีมือ ซึ่งกรณีนี้มันก็เช่นเดียวกันเมื่อกลับมาสู่ในโลกของศิลปะ คุณอยากเป็นศิลปินใช่ไหม คุณอยากจะเป็นจิตรกรใช่ไหมอ่ะ ฝึกไปเลย แต่ว่าไม่ได้เรียนในแง่ของการเป็น educate person บนพื้นฐานที่คุณเรียนรู้คุณค่าของรสนิยม คุณค่าของศิลปะบ่มเพาะทำความมันหายไปจากกระบวนการเรียนรู้
นี้แปลว่าส่วนส่วนที่หน่วยงานราชการที่ควรจะต้องรับผิดชอบก็อาจจะเป็นกระทรวงศึกษากับกระทรวงวัฒนธรรม
คือผมคิดว่าทุกส่วน กระทรวงศึกษากระทรวงวัฒนธรรมอาจจะรับผิดชอบบนพื้นฐานในแง่ของการจัดการการศึกษา หรือแบบแผนที่พึงที่ที่พึงปฏิบัติในสถาบันการศึกษา แต่ สังคมเองจะต้องเข้าใจบทบาทตรงส่วนนี้ เอาง่ายๆ ผมคิดว่าถามว่า เวลาพ่อแม่เนี่ย คาดหวังอะไรกับลูก ก็คาดหวังลูกจะมีอาชีพที่ดี มีอนาคตที่ดี แต่ไม่ได้คาดหวังลูกเนี่ยจะเป็น มีทางเลือกในสิ่งที่เขาอยากจะเลือก คุณสังเกตได้เลยเนี่ยเด็กไทยในปัจจุบันนี้ทำไมเรียนพิเศษกันนักหนา เพราะคุณแม่ตั้งธงไว้แล้ว พ่อแม่ตั้งธงไว้แล้วว่าอยากจะให้ลูกเป็นอะไร เรียนต่ออะไรในด้านใดด้านหนึ่ง อ่า ด้านแพทย์ วิศวะ สถาปัตยกรรม เอ่ย เป็นศิลปินเรียน คือมันมีธงของวิชาชีพ แล้วทุกคนถูก direct ไปในธงอันนั้นน่ะ ดังนั้นพอเวลามันมี direction มีทิศทางแบบนั้น สิ่งต่างที่ไม่ใช่ก็ถูกกีดกันออก แล้วฝึกฝน และการแข่งขันตรงนี้มันสูงไง ที่ที่คนจะไปสู่ในวิชาชีพอย่างนี้ หรือปัจจุบันเนี่ยอาชีพในทางด้านนิติศาสตร์เนี่ย ทนาย ผู้พิพากษา อัยการเนี่ย มันก็ ทุกคนก็มาท่องตัวบท ท่องตัวบทกฎหมายเพื่อที่จะได้ไปเสโดยไม่ได้คำนึงถึงอย่างเช่นคนเรียนกฎหมายไม่ได้เข้าใจว่านิติปรัชญาคืออะไร คนเรียนวิทยาศาสตร์ไม่เข้าใจว่าตกลงไอ้พื้นฐานความรู้ของปรัชญาวิทยาศาสตร์อยู่ตรงไหน คนเรียนทางด้านแพทย์ยังไม่เข้าใจในแง่ของ สิ่งที่เรียกว่า medical ethics คืออะไร หรืออะไรพวกพวกนี้พื้นฐานมันมันไม่ได้มี หรือศิลปะเองไม่ได้เรียนวิชาสุนทรียศาสตร์ ในฐานะที่เป็นรากฐานของความคิดที่จะไปต่อยอด แต่มองในสุดท้ายวิชาพวกนี้เวลา มีอยู่ในหลักสูตรมันกลายเป็นวิชาท่องจำให้ผ่าน หรือเรียนเรียนให้ผ่าน แต่ไม่ได้เรียนถึงเข้าเข้าถึงในแง่ของทำไมเข้าใจว่าทำไมต้องเรียน ผมว่านี่นี่คือโจทย์ใหญ่มาก
นี้เราจะ ปลูกฝังวัฒนธรรมของเด็กรุ่นใหม่ยังไงให้เขามีความ
คือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สังคมไทยไม่มี และคิดว่าจำเป็นจะต้องมีถ้าเราจะให้สังคมนี้ดีขึ้นเนี่ย เอ่อสำหรับผมเนี่ยมีสองสามเรื่องที่สังคมไทยจะต้องมีคือเริ่มต้นที่สุดคือสังคมไทยไม่ใช่ว่าทำการอ่าน ผมคิดว่าทำการอ่านเป็นเรื่องที่สำคัญในสังคมนี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่อ่านหนังสือเนี่ย หรือไม่มีว่าทำการอ่านเนี่ย คุณจะไม่รู้คุณค่าของความรู้ คุณจะไม่เห็นคุณค่าของการสืบค้นแสวงหาความรู้ ดังนั้นเนี่ยความเข้าใจต่างๆ อย่าลืมว่าสังคมนี้เป็นสังคมมุขปาฐะ สังคมของของ เรียกว่า Sonic Society สังคมของเสียง คือคือฟังผู้ฟังในสิ่งที่คนอื่นบอก ฟังสื่อสารในสิ่งที่คนพูดกันว่าเล่ากันว่าบอกกันว่า ฉะนั้นการสืบค้นหาความรู้มันไม่มีและทางเดียวที่ทำได้คือการอ่าน แล้วมันไม่ได้อ่านกันนะคุณหรือแม้อ่านอ่านบอกแล้วแล้วไออินเทอร์เน็ตละใช่อินเทอร์เน็ตแต่อย่าลืมว่าอินเทอร์เน็ตที่คุณเข้าไปก็ไม่ได้ค้นหาความรู้ที่คุณต้องการ คุณค้นหาในแง่ของกระทู้ในเรื่องโจทย์ต่างๆ มีคนตอบมีคนว่ามีความเห็นว่าอย่างคือเป็นเรื่องของความคิดเห็นที่ที่ที่ถูกพูดผ่านหรือถูกมองผ่านเรื่องของมุขปาฐะเป็นพื้นสำหรับผมผมมองมองมองอย่างนี้นี่นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สังคมนี้ต้องคิด อันที่สองผมคิดว่าพอ ผมไม่คือความรีบเรียวของโอกาส คือ ความเป็นวิชาชีพหรือการประกอบอาชีพหรือการมีชีวิตในสังคมนี้เนี่ยมันถูกทอนให้เหลือไม่กี่วิชาชีพที่คุณมีหน้ามีตา มีศักดิ์ศรีที่ยืนอยู่ได้ สังคมนี้ต้องให้ศักดิ์ศรีของทุกวิชาชีพ และโอกาสของทุกวิชาชีพที่ที่ยืนอย่างมีศักดิ์ศรี และมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ต่างกัน พูดง่ายๆ คนขับรถเมล์กับคนทำงานออฟฟิศ ควรจะมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ในแง่ของการดำเนินชีวิตไม่ใช่ไม่ถึงว่าไม่ถึงหน้าที่การงานหรือหรือสถานที่ทำงานนะแต่ว่าคุณภาพชีวิตที่ไม่ต่างกัน คือคือว่าสุดท้ายมันก็กลับไปถามว่าถ้าสังคมนี้เนี่ยมันมีมี เอ่อแก้ปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการมีชีวิตเนี่ยมันมันทำทำสิ่งอย่างอื่นได้ แล้วเพราะอะไรเพราะว่าแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำคือการตอบโจทย์พื้นฐานเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ทุกคนมันมันมีคุณค่านี้เท่ากัน และคุณค่านี้เนี่ยต้องผูกปลูกฝังความความรัก ในศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจในเกียรติยศวิชาชีพของในสิ่งที่ตัวเองเป็นในสิ่งที่ตัวเองทำ คือใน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 สังคมในต่างประเทศเนี่ยแม้แต่ภารโรง ในมหาลัยหรือในโรงเรียนเขาภูมิใจในวิชาชีพของเขาอะ โอเคคุณอาจจะมองว่าเขาเนี่ยอาชีพของเขาเป็นอาชีพที่ต่ำมาก แต่อย่าลืมคุณต้องการเขา คุณไม่มีเขาเขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาเป็นผมคิดว่าอันนี้คือคือพื้นฐานที่สุดที่สังคมนี้จะต้องมีในองค์ประกอบที่สองและองค์ประกอบที่สามก็คือ การให้โอกาสของคนในการเรียนรู้ผ่านการมีพื้นที่สาธารณะ ซึ่งเป็นพื้นที่พื้นฐานที่คนที่มาแลกเปลี่ยนแชร์และประกอบกิจกรรมร่วมกัน คือกระบวนการแลกเปลี่ยนของความแลกเปลี่ยนหรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์บนพื้นที่สาธารณะ มันเป็นพื้นที่ที่คนเนี่ยเรียนรู้ที่จะปรับตัว เรียนรู้ที่จะเอ่อเข้าใจชีวิตเข้าใจโลก และผมคิดว่าอันนี้มันต้องมี ผมว่าผมตอบพื้นฐานตรงนี้แล้วกัน
ได้ครับ ก็เป็นคำถามเดี๋ยวอีกคำถามสุดท้าย
ครับ
อยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่อง Facebook หน่อยครับ
อืม
ในแง่มุมต่างๆอะไรเงี้ย
ผมคิดว่า Facebook เป็นสิ่งที่ดีในแง่ของเปิดช่องทางในในสองส่วนทำให้คนเนี่ยเอ่อเชื่อมต่อสัมพันธ์กัน เอ่อคือ ชีวิตคนเนี่ยมันหมุนไปว่าในตามวัฏจักรของตัวเองหรือวงจรชีวิตของตัวเองซึ่งแน่นอนคุณกับผมเนี่ยอาจจะเจอกันวันนี้อีกสิบปีด้วยวิถีชีวิตแนวทางในการเรียนหรือโชคชะตาเนี่ยเราไม่มีทางที่มาเจอกันแต่บังเอิญบนพื้นที่ cyberspace ตรงนี้ทำให้เรา connect กันบนพื้นฐานที่เรารู้ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไงสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านชีวิตและสิ่งที่ Facebook develop อย่างเช่นไอเดียเรื่องของไทม์ไลน์เลยนะคือพยายามที่จะทำให้วงจรชีวิตของคนเนี่ยได้รับได้ได้แลเห็นซึ่งกันและกัน อันนี้คือสิ่งที่มันทำให้ connect อีกอันหนึ่งคือสิ่งที่ Facebook ทำคือมันมันเป็นเรื่องของการแชร์พื้นที่สาแชร์พื้นที่ส่วนตัวบน เอ่อ คือทำพื้นที่ส่วนตัวให้อยู่ในพื้นที่สาธารณะ คือว่าความเป็นส่วนตัวหรือทัศนคติหรือไอเดียต่างๆเหล่านี้สามารถโพสต์บน wall ของตัวเอง แต่ว่า wall เนี่ยไม่ได้เป็นส่วนตัวส่วนตัว แต่มันเป็นสาธารณะที่คนในในเครือข่ายหรือในเว็บของความสัมพันธ์ตรงส่วนนี้สามารถ รับรู้ซึ่งกันและมันมีเอฟเฟกต์ระหว่างกันในส่วนเหล่านี้ ผมคิดว่านี่นี่คือสิ่งที่ Facebook ทำ Facebook สร้างพื้นที่สาธารณะในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่สื่อทั่วอื่นๆทำที่พยายามจะทำความเป็นสาธารณะผ่านในแง่ของความคิดเห็น แต่ว่า ย้ายความเป็นส่วนตัว มาสู่ ความเป็นสาธารณะเป็นให้เป็นสาธารณะ ผมคิดว่านี่นี่นี่คือไอเดียหลักๆที่ที่โซเชียลมีเดียพวกนี้ทำ ผมผมมองในส่วนนี้ผมไม่ได้คิดว่า Facebook เป็นสิ่งที่แย่ Facebook เป็นสิ่งที่ สามานหรือเป็นสิ่งที่ dark side โอเค ผมไม่อยากพูดในสิ่งเหล่านั้น คิดว่าสังคมนี้เนี่ยเวลามันมีอะไรใหม่เนี่ยพวกนี้พยายามจะประโคมในสิ่งที่ที่แย่แต่ แต่ไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดมาเพื่ออะไรและมา support หรือมามาทำในสิ่งอะไร ผมคิดว่าสิ่งที่ Facebook ทำมากที่สุดคือทำให้ human communication หรือการสื่อสารระหว่างมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นบนความสัมพันธ์ที่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ private กับ public มันเริ่มเบลอขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ Facebook ทำ
เพราะผมเห็นอัตราการใช้ Facebook ในประเทศไทยมันขึ้นอันดับหนึ่ง
อืมแน่นอนผมคิดว่าเคสของ Facebook ในเมืองไทยเนี่ยคือเราไม่มีอย่างที่ผมบอกแล้วเราไม่มีพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนสามารถ พูดถึงความเป็นตัวตน พูดถึงแสดงออกของตัวเองใน คือถ้าเรามีพื้นที่สาธารณะบางพื้นที่ตั้งแต่แรกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ Facebook มากนะ แต่นี่เราไม่มี คนถูกปิดกั้น ถูก ถูกเก็บกดด้วยระเบียบแบบแผนหรือขนบบางอย่างที่คนแสดงออกไม่ได้ แล้วคุณมีช่องทางเดียวที่ทำได้คือ Facebook อันนี้เป็นปรากฏการณ์พื้นในสังคมที่จะปิดกั้นและไม่ให้มี พื้นที่สาธารณะ ถ้าคุณไปเปรียบเทียบสังคมไทยกับสังคมอื่นดิ ทุกที่มีพื้นที่สาธารณะให้คน และดูในสังคมที่มีพื้นที่สาธารณะน้อยเนี่ย ช่องทางนี้ยิ่งขยาย ถ้าคุณไปดูจำนวนหรือว่าความถี่ในการโพสต์ในการแสดงออก ผมคิดว่าอันเนี้ยเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ชัดเจน
อืม ใช่เพราะอย่างเพื่อนผมที่อยู่อังกฤษเนี่ยไม่นิยมใช้ Facebook หรือเพื่อนที่อยู่ยุโรปเนี่ยไม่ค่อยเล่น Facebook เลยคือติดต่อต้องที่อีเมลอย่างเดียวเลย
ใช่เพราะว่าเขามีช่องทาง liberate ตัวเองในในกิจกรรมอื่นๆ สาธารณะอื่นๆ คือ เขาไปอยู่ใน park แต่เขาก็เป็นสามารถเป็นตัวตนของตัวเองได้ เช่น คุณจะไปนั่งปิกนิกใน park นั่งอ่านหนังสือ นั่งอะไรก็ตาม หรือแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนคนอื่น มันมีช่องทางอันนี้แต่ของเราไม่มี ผมจะอ่านหนังสือใน park มี park ให้ผมอ่านที่สามารถอ่านหนังสือได้หรือแทบจะไม่มี นี่นี่ไม่นับถึงสภาพอากาศอะไรพวกนี้นะ แค่บรรยากาศพื้นฐานมันก็ไม่ให้แล้ว
แต่ความเป็นสาธารณะของ Facebook ในบ้านเรามันก็มีความไม่เป็นสาธารณะด้วยหรือเปล่า
คือ ต้องเข้าใจนิดนึงคือมันคือ มันคือ public private ที่ไม่สามารถแยกออกจากกัน เพราะการคุณเอาเอาสิ่งที่คุณคิดเนี่ยไปโพสต์บน wall เนี่ย คุณเอาสิ่งที่คุณคิดที่เป็นเป็น private ทำให้สู่ public แล้ว
อืม
และช่องทางการรับรู้ส่วนนี้มันเป็น public มากขึ้นเมื่อถูกขยายถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ แล้วมันยิ่งเบลอ และในสังคมนี้เนี่ยสุดท้ายแล้ว Facebook มันกลายเป็นเครื่องมือบางอย่างที่คนเอามาใช้ในกิจกรรมอื่นไม่ว่าจะเป็นการเมืองสังคมวัฒนธรรมโฆษณาต่างๆได้เป็นช่องทาง เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่คนสามารถ access หรือแชร์ความเป็นสาธารณะร่วมกันได้ไงเพราะเราไม่มีช่องทางอื่น โดยเฉพาะล่าสุดเมื่อมันถูกเอาเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองของการแสดงความคิดเห็นเนี่ยอยากจะรู้ว่าคุณคิดยังไงหรือต้องการโพสต์อย่างไรเนี่ยคุณโพสต์บน wall ของคุณแล้วคนที่ติดตาม wall ของคุณ ก็สามารถทำข่าวได้ อย่างเช่นคุณได้เห็นนักการเมืองหรือลูกหลานนักการเมืองใช้ประโยชน์จาก Facebook ตรงนี้
ซึ่งตรงนี้มันมันมีความน่ากลัวหรือเปล่าจำนวนคนกดไลค์จำนวนคอม
ผมไม่แคร์ ผมไม่แคร์ ผมไม่แคร์ว่าคนจะกดไลค์หรืออะไรแต่ผมผมคิดว่าสิ่งที่ดีมันคือพื้นที่สาธารณะที่คน generate หรือแลกเปลี่ยนตราบใดก็ตามที่คนสามารถแลกเปลี่ยนกันได้หรือหรือ generate ตรงส่วนนี้กันได้เนี่ย ผมยอมรับได้ อย่างน้อยมันมีเวทีบางอย่างที่คนสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ จะกดไลค์จะชอบไม่ชอบนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่มันก็มีคนที่โดนจับเพราะ Facebook มาแล้วด้วย
อ๋อแน่นอนเพราะว่าปัญหาอันนั้นไม่ใช่ปัญหาของ Facebook อันนั้นเป็นปัญหาของกฎหมายหรือกฎเกณฑ์พรบต่างๆที่เข้ามาควบคุมตรงส่วนนี้ซึ่งผมไม่อยากพูดต่อเพราะว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของ Facebook นั่นไม่ใช่ปัญหาของของโซเชียลมีเดียนั่นปัญหาถึง law and regulation ในสังคมนี้ที่พูดถึงปัญหาพวกนี้
โอเคครับ
โอเค
งั้นขอบคุณอาจารย์ Kasem มากนะครับ
ครับผม ด้วยความยินดีครับ